ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องค่าคือความมืดมิดนะครับเอ้ยอยู่กับช่องวิทย์นะครับโอ้โหพูดผิดตลอดเลย วันนี้เราจะมาเล่น Roblox อีกแล้วนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
map อะไรดี Blox Fruits เนาะ
พี่น้องมาอยู่ที่วัด
ตอนนี้ก็ไม่มีใครติดตามผมนะครับ
อยู่
<laughs> ไม่มีใครดูด้วยเนาะ
เทปูนนะครับ
แล้วผมก็ทำของผมไปนะครับ ไม่ได้หวังอะไรนะครับ กับ YouTube อะ ทำไปก็ทำไปครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรทดสอบสังคมเหรอ เออครับ เราจะมาทดสอบสังคมกันนะครับ แล้วถ้าผมมีตังค์เยอะๆผมจะไปแจกผลนะครับ ผู้เล่นใหม่กันนะ
เฮ็ดทุกอย่างทุกแนว
โอเค ไปกันเลยแป๊บนึงมันโหลดด้วยครับ โอเค มาละ
พ่อพี่น้อง
โอเค ผมจะเลือกเป็นทหารเรือเนาะ ก็เลือกไปมั่วๆทหารเรือ โอเค
ก็จะ
โอ้ย ผิด เฮ้ย โอ้โห ผมไม่ได้จะผมอยากเดินเร็วโอ้ยไม่ได้อยากเปิดฮาคิ โอเค ไป ข้าหัว ว้าว Amazing เฮ้ย มีใครมาขุดผมหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยอ๋ออ้าว อ้าว คือ กำลังจะเดิน จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ผลทรายมานะครับเนี่ยผลทราย นี่นะครับผลทราย คลิปนี้เป็นฟาร์ม mastery กันไหมเออเอาไปฟาร์ม mastery ให้บินได้ mastery ก็ฟาร์มง่ายๆนะครับสำหรับผลทราย damage มันก็เยอะอยู่เนาะ โอเค เปิดฮาคิก่อน เปิดฮาคิอ่ะเอ้ย โอเคมา โอ้อาจจะ lag สักนิดนะครับ ก็บอกว่าเปิดฮาคิเออ เฮ้ยมันทำไมมันแหลกจังเลยครับทุกคน โอ้โหมันฆ่านะครับว้าว โหยุงก็เต็มแล้วเนี่ยโอ้โห ตายคามือครับทุกคน แป๊บนึงครับโอเคมา เฮ้ยมีใครอยู่เนี่ยผมไม่เปิด PVP โอเคครับ โอ้โหไฟ ว้าว Amazing อะไรผมอยากเป็นปีศาจอะไม่รู้ โอ้โห โอ้มันวุ่นวายสุดๆเลยครับทุกคนผลพระ โอเคนะครับเราไปฟาร์ม mastery กันเลยเนาะ mastery ของผมตอนนี้ไม่ได้ฟาร์มนะครับ อยู่ที่399เนาะโอเค ผมก็เป็นคนกากไก่คนนึงนะครับที่ได้ผลโหดมา คือมันก็ไม่เชิงโหดหรอกครับ แต่มันก็ดีพอระดับหนึ่งนะ โอ้ ฮะ ผมไม่เชื่อครับมันน่าจะโดนลูกหลงอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นครับ ว้าวว้าวว้าว ผมมันไม่ได้แรงขนาดนะครับผล อะไรเนี่ยไอ้เนี่ย นายทุกคนอ่ะมันไม่ได้แรงโดนลูกหลงไงมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
โดนแย่งฟาร์ม
ตอนนี้
แม่
ซึ่งตัวเลข
What the heck you what the fuck
ติดตามความแน่ชัดว่าตัวเลขตัวนี้มัน
ไม่หวัดดี
นะครับ
อ้าว เย่ เข้าต่อหน้าต่อตาผม
ว่าตัวเลขตัวเดียว
มาเปิดฮาคีครับผม ฟัน
ช่วง 2-3 ทุ่ม
จวบ กระโดดเข้าไปแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ใส่ก็มาแล้วก็ว้าง ว้างเย่มา
ครับอีกหน่อยครับเป็นหยังก็บ่ต้องมาหือ
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
ถือหลายก็แล้วแต่
จุ๊บ
บ่ต้องให้ได้มีสอยให้พากันไปมีใส่มีสอย
จุ๊บ ข้าม
แต่ว่าคันผู้ใดจิตใจใสศรัทธา
จุ๊บ
ตามบ่เป็นหยัง
จุ๊บ จุ๊บ
มาเฮ็ดมาสร้าง
จุ๊บ ท่านผู้ชมครับ คือ แป๊บนึงครับผมขอไปฟาร์ม mastery แป๊บนะครับ
โตเพิ่นผู้
วัด เอ้ย ขอไปฟาร์ม mastery ก่อนนะครับ
รับทราบตามนั้นนะครับผู้เพิ่นปล่อยเลข
โอเคนะครับผมฟาร์มไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็บินได้แล้ว เนี่ยครับ skill ขนสายงอ เฟียวง้อเลยครับผมจังหวะนี้ ก็ไม่ต้องใช้เดือนชมจันทร์อีกต่อไปแล้วเนาะก็บินได้แล้วเย่ เฟียวง้อเลยครับผม โอเค คือผมขอไปฟาร์มอีกสักแป๊บหนึ่ง ทุกคน
แต่ละงวด
ไอเนี่ยมันมาจากไหนอะฮะ ทุกคน
กันยา
คือ มันอะไรอะ มันมาจากไหนอะทุกคน
แต่ว่าเบิ่งตัวเลขที่
อะไรอะมันคืออะไรทุกคน ฮะ ทุกคนเอ้ย มันคืออะไรทุกคนฮะ มันคืออะไรเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หนังติ๊กเกอร์ โคตรไร้ประโยชน์ครับ ดู โอ้ซื้อมาทำ What the heck คือมันคืออะไรกันแน่เนี่ยฮะ ไปแล้วครับทุกคน คือมันคืออะไรผมไม่รู้ว่าคือ โอเคแล้วก็บินได้แล้วเนาะ ก็เสร็จภารกิจไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็จะแถมให้สักนิดเดียวนะครับผม แถมอะไรดี ฟับ มีอะไรให้ทำเนาะ ไปเกาะกลางกันเนาะ บินไปก็ถือว่าไม่เร็วนะครับไม่เร็วไม่ช้าเนาะ นะครับทุกคนผมงงมากดูนะเนี่ยเอ้ยโอ้โหอุ้ยอะไรวะ อุ้ยโอ้โหโอ้โห อะไรวะทุกคน อู้แต่ก่อนนี่มันอะไรเอ้ย แต่ก่อนนี่มันบอกว่ามันเลื่อนไม่ลดนะเลื่อนไม่ลดมากนะครับตอนแต่ก่อนแต่ตอนเนี้ยทุกคน คือมันลดแบบว่าเร็วมากเดี๋ยวผมทำให้ดู แป๊บนึงนะทุกคน โอ้ยโอ้ยอย่างเร็วโอ้โหกดผิดครับ ข้างใน ทุกคนดูดิ ไปง่ายครับผม มีผลเกิดมาเอ้ย โอเค เรามาดูค่าหัวกันหน่อย ไม่ต้องดูแล้วกัน ชึบขอไปเก็บกล่องสมบัติก่อนครับผมก็ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บฮาคิสังเกตนะครับอุ้ย ทุกคนคิดเหมือนผมไหม อันนี้มีประโยชน์มาก ฮะ อันนี้ นี่ ครับ โอเคนะครับ สำหรับคีเอ๊ะเดี๋ยวฆ่าบอสตัวนี้อีกตัวละ ว้าว ว้าว เราดิอย่างนี้คงไม่ตายหรอกเนาะ ฉะนั้นเราจะย้ายที่ครับทุกคน เราจะย้ายที่เป็นฝั่งนู้นเนาะ โอเคแล้วทุกคน ไป เนี่ยครับเราจะย้ายไปฝั่งนี้เนาะ ค่ะ แป๊บนึงนะครับ
ยาย บอกให้ปิดประตูใช่ไหม
เงียบรอเข้ามันมา เฮ้ย จุยตูดมันดีกว่า นี่ แน่ฮันแน่ โอ้ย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  โอ้ทุกคน มันวาร์ปที่หน้าเราเลย ก็จัด skill นี้ไป
ฉีกขาได้ทำไหมยายฉีกขา ยายดู
ปัง
ยาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เอ้า เอ้าเชิด ว้าว ว้าว โอ้โห เลือดโอ้จะตาย โอ้โหโหดมาก ใช้สูตรครับใช้สูตร ฮะ ไม่ได้กินผมหรอกมา จะหน้าท่านไหนเชียวครับคน มาเลย อ้าว อ่ะแป๊บสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมเป็นกำลังใจคลิปหน้าด้วยนะครับ บ๊ายบาย ผมสู้มันไม่ได้ครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่ นี่ โอ้ โอเคนะครับบ๊ายบาย